โอ๊ยปวดท้องมากเลยปวดท้องมากเลยโอ๊ยปวดท้อง โอ๊ยปวดท้องปวดท้องโอ๊ยจะเป็นลมโอ๊ย โอ๊ยปวดท้องปวดท้องปวดท้องโอ๊ยโหตัวใหญ่จังเลยเนี่ยสัตว์อะไรเนี่ยโหเกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ตัวใหญ่มากโหนี่มันจระเข้แน่เลยเนี่ย ดูหัวเหมือนจระเข้เลยนะ
ไดโนเสาร์
อ๋อไดโนเสาร์เหรอ อ้าวนี่ไดโนเสาร์เหรอ
ใช่
เดี๋ยวถ้าดูหน้าแค่นี้ลอยน้ำมานี่หน้าคล้ายจระเข้เลยเนาะ อ๋ออ๋อไดโนเสาร์เป็นอะไรไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ปวดท้องมาครับไม่รู้กินอะไรเข้าไปปวดท้องหนักมากเลย พี่คนสวยพาไปหาหมอหน่อยได้ไหมครับ อ๋อได้สิเดี๋ยวพี่พาไปหาหมอนะคะ เอามาค่ะเลยบุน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  อี
เดี๋ยวก็มันก็นอนไปอยู่ตรงนี้
คุณหมอคะ
อะไรคะ
ไดโนเสาร์ตัวนี้ปวดท้องอะค่ะไม่รู้เป็นอะไรคุณหมอตรวจหน่อยได้ไหมคะ
โอเคใช่
โอ้ยแล้วก็เหมือนจะฟันเยอะมากเลยอะค่ะ
อ๋อมันกินลูกเข้าไป
คุณหมอรู้ได้ไงว่ากินลูกเข้าไปอะคะ
มันกินลูกเข้าไปเยอะมากอ่ะ
เยอะมากเลยเหรอคะ
ใช่
คุณหมอรู้ได้ไงว่ากินลูกเข้าไป
มันต้องผ่าถุงแล้วให้ให้ให้มันได้ออกมา ต้องผ่ากแล้ว
ต้องผ่าพุงเหรอครับ
โอเคผ่ากแล้วโอเค
อ๋อเก็บลูกไว้ในปากเหรอครับ
ถ้ามันกัดลูกเข้าไป
มันกัดลูกเข้าไปหมอรู้เหรอ
นี่ไงดู
ฮะ
เราจะสับงู
โอ๊ยทำไมเธอกัดลูกเข้าไปอย่างเงี้ย
งู เนี่ยออกมาเยอะมากแม่
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนับหน่อยได้ไหมคะ
มัน
โอ้หนึ่งตัวสองตัวสามตัวนับก่อนค่ะสี่ตัว
มันรู้ว่าเท่าไหร่
ห้าตัว
มันมีมันมีไดโนเสาร์เยอะมากอ่ะมันมีไดโนเสาร์
หกตัวหกตัวแล้ว
เยอะมากอ่ะ
เจ็ดตัว โอ้โหคุณหมอ โอ้ นี่เธอปวดท้องเพราะว่าเธอกินลูกเข้าไปเหรอ
และมีนี้ด้วย
กินเข้าไปทั้งป่าเลยเหรอโอ้กินเป็ดเข้าไปด้วย
มี
โอ้โห โอ้โห
เดโนเคด้วย
โอ้โห ทำไมกินอะไรเยอะขนาดนั้นโอ้ขอดูในปากหน่อยสิ โอ้โห นี่กินเข้าไปกี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้
ทำไมรู้สิเมื่อคืนมันหิวอ่ะหิวทั้งคืนเลยตื่นมาตอนเช้าก็ยังโมโหหิวอยู่เลยเนี่ยก็เลยเจออะไรก็หน้ามืดอะกินไปหมดเลยเนี่ย จริงเหรอไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมต้องหิวขนาดนั้น ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนสามทุ่มมาหิวมาก โอ้กินก็ไปหมดป่าเลยเหรอ
นี่มันมันมีหมีแพนด้าด้วย
หมดป่าเลย
มีหมีแพนด้าด้วย
ฮะกินหมีแพนด้าไปด้วยโอ้โหเป็นกองแล้วเนี่ย
นี่
อืมเป็นกองแล้วเนี่ย
มีสิงโตด้วย
โอ้โห
มีสิงโตด้วย
กินสิงโตเจ้าป่าไปด้วย
มันน่าจะมันน่าบากกิน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูปากหน่อยครับทำไมปากกินได้เยอะจังโห เป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากงับงับโอ้โหฟันก็ซี่แหลม
เดี๋ยวคือ
โอ้โหน้องครับเดี๋ยวเรามานับกันดีกว่าว่ากินไปกี่ตัว โอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นี่อันทั้งหมดไดโนเสาร์ดูแล้วแล้วกูมันอยู่ข้างใน
นี่คือเจอมาจากในปากของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ จะรีวิวให้ดูนะ เจ้าไดโนเสาร์ว่าเธอกินอะไรไปบ้างนะ เธอดูนะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัวโหกินหมดไม่สนลูกใคร อือหือสามตัวแล้ว สี่ตัวโหกินหมดไม่สนลูกใครจริงๆ
เออ
สี่ตัวแล้วห้าตัว
มันจะมีเบ็ด
ห้าตัวแล้ว
มาแม่
หกตัว
อันอันนี้คือเบ็ดลูก
เจ็ดตัว
มาแม่มันจะมีเบ็ดลูกมาเบ็ดลูกมา
แปดตัว
เบ็ดลูกเดี๋ยวจะมีเบ็ด
เก้าตัว
เบ็ดแม่มาเบ็ดแม่มาแล้วเบ็ด
สิบตัว นี่กองนี้สิบแล้วนะครับ
นี่คือเบ็ดแม่มาแล้วเบ็ดแม่มา
โอ้โห
เบ็ดแม่มา
เอ็ด
นี่ไงเบ็ดแม่มาเนี่ย
อ๋อสิบสอง
มามามาดูมาเป็นเบ็ดเหมือนกันเลย
สิบสาม
มาดูนะ
อ้าว ฉันจะหาสิว่าลูกฉันไปไหน
แม่
เธอเนี่ยกินลูกของฉันไป แกบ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 ไหนตัวนี้มันร้องไหมครับ
เนี่ย เจ๊
กินลูกฉันไป อ๋อ น้องเจอเหรอลูก
อยู่ดีๆ
อ๋อ อ๋อ กินลูกไป กี่ตัวแล้วเมื่อกี้ โอ้กี่ตัวแล้วล่ะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะลืมเลย
เยอะมาก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อืม เยอะมาก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โอ้โห ยี่สิบสี่ หมีแพนด้ากินเข้าไปเลย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อืมยี่สิบห้าแล้ว
เห็นไหมอันนี้มันมอหอมมันจะมาสู้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยี่สิบหก ยังนับไม่เสร็จเลยครับ
เห็นไหมเดี๋ยวอันนี้มันมอหอมาก
ยี่สิบเจ็ดโอ้โหยี่สิบแปด
มันจะมันเดี๋ยวจะมีมันจะมาสู้กัน
ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสิบเอ็ดละ สามสิบสอง
ไม่เดินเดินเดินมัน
สามสิบสาม
มันเดินเดินเดินมันเดินเรื่อยมันเดินเดิน
สามสิบสี่
มันจะมันไม่ได้ตัวสาววนมาด้วยนะ
สามสิบห้า สิบหก สามสิบเจ็ด น้องคะมันกินไปสามสิบแปดตัวลูก โอ้โหกินเยอะมากเลยอะ
จริง จริงเหรอ
กินเยอะมากขนาดนี้เลยอ่ะ สามสิบแปดตัว
เดี๋ยวเลยนี่มา
โอ้โห
ลูกเข่ง
กินหมดไม่สนลูกใครจริงๆ
อันนี้มันได้ดัก
โอ้โห นี่ที่เธอกินเข้าไปนี่เขาทำสวนสัตว์ได้เลยนะ รู้หรือเปล่า โอ้ย ก็ฉันหิวนี่นะ ฉันก็กินไปเรื่อยอ่ะ
แม่มันไม่โดนมันมันคือเดินนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีรถมา
อ่า ถ้าเธอทำให้ฉันโกรธฉันจะกินหัวเธอเข้าไปเลยนะ ฮะ กินหัวไม่ได้หรอ อ้ายน้องมันจะนับแขนไหมอ่ะ อ้ายมันนับแขน
โอ้
อ้ายมันนับแขน
โอเคเอาเอาไปนะช่วยเอา
โอ้ย ดุมากดุมาก ฮะ เป็ดกัดไดโนเสาร์ เป็ดกัดไดโนเสาร์โอ้เป็ดโกรธมากเลยใช่ไหม
ใช่ที่
ที่ไปกินลูกเป็ดน่ะ เป็ดคงโกรธมากเลยที่ไปกินลูกเป็ดใช่ไหมมากัดใหญ่เลย
นี่คือไก่เหรอ
จิ๊บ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 ฮะได้ยินเสียงอะไรจิ๊บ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  อยากจะเป็นลูกเป็ดด้วยได้ไหม อยากจะขอเป็นลูกเป็ดด้วยได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
ได้
เพราะว่าดูแม่เป็ดใจดีจังเลยแม่เป็ดฆ่าไดโนเสาร์ได้แม่เป็ดแข็งแรงมากเลยนะขออยู่เป็นลูกของแม่เป็ดด้วยได้ไหมคะ
ได้
ได้เหรอคะ
ได้
โอ้งั้นหนูไปอยู่บ้านแม่เป็ดด้วยดีกว่าเพราะแม่เป็ดแข็งแรงที่สุดเลยแม่เป็ดฆ่าไดโนเสาร์ได้ โอ้โห
เดี๋ยวจะมีไดโนเสาร์ล้นมา
ฮะ อ๋อไดโนเสาร์รถมารับเพื่อนโอเคโอเคไดโนเสาร์รถ
ไม่ใช่ไดโนเสาร์ร้อนมันก็ดูมาเป็นพวกกันมันก็ดูเหมือนกัน
ดุเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยว ใช่แล้วมันก็จะสู้กันอีก
โอเค
เดี๋ยว อันนี้
อ้าวอยู่ดีก็มีไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งโผล่มา
อันนี้มันอันนี้มันช่วยชีวิตนะโอ้ และอันนี้มันบอกว่าจะเป็นอันนี้อันนี้จริงๆมันก็เป็นไดโนเสาร์ดูร้ายมีสามตัว
ทำไมตัวนี้มันดูใจดีนะคะมันดูไม่ดุนะครับ
อ๋ออยู่ในแวนพวกกันกับ ตัวนี้กันข้อโคคู
โอ้โหไดโนเสาร์ แพ้เป็ดนะครับ โอ้โหไดโนเสาร์สองตัวยังสู้เป็ดหนึ่งตัวไม่ได้เลย โอ้โหแม่เก่งมากเลยแม่เก่งมากเลยโอ้โหแม่เก่งมากเลย
อันนี้มันได้ติดเชื้อกันอันนี้มันติดเชื้อ
เป็ดเก่งมาก
อันนี้มันได้ดีแล้วมันติดเชื้อมันมันติดเชื้อเบ็ดมันได้ดีแล้วมันได้ดีแล้วมันจะพาไปช่อง
โอ้ อ๋อ
วืด
อ๋อตัวนี้กลับตัวกลับใจแล้วเหรอเป็นคนดีแล้วเหรอ
ใช่ ใช
อ๋อโอเคพาไปส่งใช่ไหม
่ ใช่
เฮ้ยงั้นหนูขอไปด้วยได้ไหม
ได้
อืม ลูกเป็ดหนูไปด้วยเหรอแล้วไหนหนูบอกว่า ไหนหนูบอกว่าหนูจะอยู่กับแม่ อ๋อไม่เอาไม่เอาหนูอยู่กับแม่เป็ด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มันจะบอลไปด้วยเดี๋ยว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 มันจะมีแม่จะดองไปด้วย
อ๋อนี่นี่คือไดโนเสาร์ตัวนี้ใจดีแล้ว
ใช่
แล้วจะพาไปไหนครับ พาไปไหนครับพาไปไหนครับ อ้าวอ้าวพาไปกี่ตัวอะครับ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมารับอีกมันจะมันเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันจะมันจะอันนี้ลงมาเดี๋ยวมันจะบาแมวมาเล่นกันด้วยมันจะบาไปเล่นกันด้วยถ้ามันเนี่ยมันจะลงมาไม่ได้ค่ะแมวแมวเมียกับหมาเดี๋ยวมาเล่นกันนี่มาลง
อ๋อ อ๋อมาเจอเจอสัตว์อีกโอ้โหนี่สัตว์เต็มเลย
เดี๋ยวคนนั้นนะครับ
อ๋อนี่คือนี่คือสัตว์ที่คุณหมอเลี้ยงเหรอครับ
ใช่
น้องคุณหมอเลี้ยงหลายตัวจัง
มีตัวน่ารักมาก
ไหนนะเอามาดูหน่อยสิครับ อ๋อหนึ่งตัวสองตัว
มันจะมาไปเล่นกัน
อ๋อ
ดีรถผ่านมา
มีรถด้วยสามตัวมีอีกไหมครับ
เยอะๆกว่านี้อีก น้องชอบเจ๊แกะ ไม่ใช่ดึงได้แล้ว
โอเค
นะ อันนี้มันวนเล่น B B B
อ๋อนี่มารับเพื่อนเหรอครับ
ใช่เนี่ยมาตัวไหนแม่เป็นมาแล้ว
อ๋อมารับเพื่อนเหรอครับ
แม่ ไม่ใช่
อ๋อไปหาแม่เป็ดดีกว่าแม่เป็ดใจดีที่สุดเลย
ไม่อันนี้มันให้ไปเล่นกับเพื่อนมันมีเห็นไหมตรงนี้มันมีเยอะมากอ่ะ
อ๋อ เอามาเล่นกันมาเล่นกัน
อันนี้
คาพิบารา
อืม
นกฮูกหมาบ๊อบบ๊อบ แมวเหมียวเหมียว แล้วก็ แล้วก็
แม่อันนี้ยืนได้ไหม
ยูนิคอร์น
อันนี้ยืนไม่ได้อ่ะ
แปด
อันนี้
เจอกระรอกอยู่หน้าบ้านหรือเปล่าแม่เห็นกระโดดไปกระโดดมา โอ้โหคุณหมอคุณหมอรักษาสัตว์เยอะมากเลยคุณหมอน่าจะเป็นคุณหมอแบบว่าที่รักสัตว์แล้วก็มีสวนสัตว์หรือเปล่าคะ
อ๋อสวนสัตว์เดี๋ยวเราค่อยมาอภิสงสัยกันอีก
โอ้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามีสัตว์เยอะมากเลยแล้วคุณหมอก็ช่วยรักษา
แต่แม่
ไดโนเสาร์ได้แล้วก็ช่วยชีวิตสัตว์ที่อยู่ในปากไดโนเสาร์ได้อีกสามสิบเอ็ดตัวเลยอะครับ
แม่ดู ใช่
คุณหมอใจดีมากเลยครับโอเคครับ
แม่อันนี้มันไม่รับอีก
อ๋อ ก็มีไดโนเสาร์ตัวที่กลับตัวนะคะกลับตัวกลับใจกลับเนื้อกลับตัวเป็นไดโนเสาร์ใจดีแล้ว แล้วก็คอยรับส่งไดโนเสาร์ตัวเล็กที่โดนกินไป กลับบ้านนะครับโอเคส่ง
มันเล่นกับ กับสัตว์
อ่าส่งไดโนเสาร์ตัวเล็กๆนะครับกลับบ้านนะครับ
อันนี้มันอันอันนี้มันจะเราอยู่นี่แล้วมันจะเรียกมาบางตัว
โอเคจะบ๊ายบายเลยไหมจะบ๊ายบายเลยไหม
ตัวที่ มัน อันนี้มันจะเรียกตัวที่ตัวที่มันจะอันนี้มันจะเรียกตัวที่มันน่ารัก
บ๊ายบายเลยหรือเปล่า
มัน เดี๋ยวอันนี้
โอ้อยากกลับบ้านแล้วอยากกลับบ้านแล้วดีใจจังเลยจะได้กลับบ้านสักที อยู่ในปากไดโนเสาร์ตัวใหญ่เนี่ยมันมืดมากนักนะ มืดมากๆเลยรู้หรือเปล่าดีใจมากเลยที่ได้ออกมาเนี่ย ไอ้เพนด้าก็ดีใจเหมือนกันจะได้กลับป่าสักทีหนึ่ง นี่ก็มืดมากเลยอยู่ในนั้นมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ยนี่ฉันคิดว่าฉันเป็นเจ้าป่าฉันคิดว่าฉันจะปลอดภัยแล้วนะ ฉันก็ยังโดนกินอยู่ดีน่ะไอ้ไดโนเสาร์ตัวนั้นมันกินฉันเข้าไป อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ตอนนี้คุณหมอก็ดูแลแล้วนะ
อันนี้ไม่ได้บิน อันนี้ไม่กระโดดเออเข้าไป
อ่าตอนนี้ก็ปลอดภัยทุกตัวนะนะ
อันนี้ไม่รู้สึกมันแต่มันก็โดดแต่มันก็โดดนี้แต่มันก็อะไรอย่างนี้
โอเค เดี๋ยวพี่ไดโนเสาร์ ทรัคจะพากลับบ้านไปส่งทุกคนอย่างปลอดภัย
อันนี้มันให้ขี่รถเล่น
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่แม่ใครนะคะเดี๋ยวแม่ดูแม่แม่
อืม
เยอะๆนี่ นี่
อ๋อ
ไม่มีวันวิ่งผ่านนี้